สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kristine Channel นะคะพบกับปริ้นอีกแล้วเนาะ อ่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ มาพบกับปริ้นนะคะเป็นชื่อเก่าเนาะเดี๋ยวเผื่อเผื่อเพื่อนๆงงนะคะว่าตกลงคุณจะชื่อคริสหรือคุณจะชื่อปริ้นกันแน่ เอ่อเอาจริงๆเรียกได้ทั้งสองแบบนะคะไม่ติดแล้วก็คนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆอีกค่ะจะเอามาเสิร์ฟทุกคนเลยค่ะคลิป ที่เกี่ยวกับข้อมูลสินค้าต่างๆนะคะอย่าง product ตัวนี้ค่ะที่เราจะนำเสนอก็คือ White Diamonds ของ Elizabeth Taylor นะคะตัวนี้จะเป็นน้ำหอม Eau de Toilette นะเป็นน้ำหอมสำหรับคุณผู้หญิงเนาะโอ้ White Diamonds เนี่ยมีเขามีมานานมากแล้วนะคะแล้วก็มีด้วยกันทั้งหมดสามขนาดเดี๋ยวขออนุญาตเช็คสักครู่นะคะทุกคนขออนุญาตเช็คสักครู่นะคะว่าสินค้ายังมีขายอยู่ไหมนะเพราะว่า ขวดนี้อย่างขวดนี้ในปัจจุบันในประเทศไทยถ้าจะซื้อมันก็ไม่ค่อยมีขายนึกออกใช่ไหมคะทุกคนมันจะมีขายอ่ะก็คือขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะเดี๋ยว เดี๋ยวปิ้นจะแนบรูปไว้ให้ด้วยนะคะเพราะว่า เอ่อขนาด สามสิบมิลลิลิตร อ่ะเป็นขนาดเดียวที่สามารถซื้อในประเทศไทยได้ นะคะแบบแบบคือไม่ต้องไม่ต้องกลัวมันของมันจะหมดนะคะเพราะว่าน้ำหอมมันไม่ได้เลิกผลิตเนาะกลิ่นนี้นะคะยังผลิตอยู่อะราคาอยู่ที่เจอละ เออเหมือนจะขึ้นในเจ็ดสิบบาทเนาะเพราะว่าตอนที่ปีที่แล้วจำได้ว่าประมาณพันพันสามพันสี่นั่นแหละไม่ถึงเจ็ดสิบบาทเหมือนราคาน่าจะขึ้นนะทุกคนราเพราะฉะนั้นราคา Elizabeth Taylor เดี๋ยวปิ้นแปะรูปไว้ให้ด้วยจาก King Power นะคะวันนี้ล่าสุดที่ไปสืบค้นข้อมูลมา สามสิบ สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะตอนเที่ยง เอ่อ Elizabeth Arden Taylor White Diamonds เนี่ย ขวดนี้เนี่ยนะคะแต่ว่าเป็น สามสิบมิลลิลิตร อ่ะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าซื้อ Shopee คุณจะได้ราคาที่ถูกกว่านะคะราคานี้ก็จะ เอ่อ แตกต่างกันออกไปแต่ละร้านนะคะเพราะว่าปรินเนี่ยไปซื้อที่ร้านที่เขาปล่อยมือสองออกมาแล้วก็ได้ตัวนี้มาด้วยเหมือนกันนะคะราคามือสองเหมือนกันแต่ว่าเป็นขนาดจิ๋ว เป็น Elizabeth Taylor White Diamonds เป็นรุ่น Parfum นะเป็นเป็นรุ่นที่เอ่อไม่มี ขายทั่วไปเหมือนกันนะคะอันนี้จะต้องไปสะสมเอาแต่ว่าใช้หมดไปแล้วแต่นี่คือแอบเอาน้ำน้ำเก่ามาเติมเนาะ อธิบายลักษณะกลิ่นก่อนนะคะว่าสำหรับกลิ่นกลิ่นนี้มันเป็นยังไงหรอทุกคน กลิ่นนี้มันเป็นยังไงหรอคะพี่เอ่อสำหรับกลิ่นนี้นะคะ ก็จะบอกปิ้นจะบอกเลยนะว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ ค่อนข้างแบบ สดชื่น แต่ว่ามีความแบบ มีความเผ็ด มีความแบบซาบซ่านด้วยนะคะ มีความซาบซ่านนึกออกปะเป็นกลิ่นที่จัดจ้าน แล้วก็เป็นมีความเป็น เขาอธิบาย character ก็คือมีมีความแบบ strength อะมีความ strength มีความแข็งแกร่งด้วย แล้วก็มีความสง่างามในคนเดียวกันนะฮะ เหมือนกับเพชร เออ เหมือนกับเพชร ที่แข็งแกร่งที่มันแข็งอะมากๆอะนะฮะ เพชรเพชรนิลจินดาเนี่ยนะฮะ ภาพแทนของไอ้น้ำหอมตัวนี้เนี่ยก็คือเขาใช้วิกรรมวิธีคือการเนี่ยเอาเพชรเนี่ยมามามาล้อมรอบขวดเนี่ยค่ะ คอขวดเนี่ยนะคะ แล้วแล้วคืออันนี้อันนี้มัน หลุดแล้วอะนะคะ มันเก่าแล้วก็เลยแบบสภาพเป็นแบบนี้ เอามาล้อมรอบรอบคอขวดเนี่ยค่ะ แล้วก็ ทำเป็นเอาคริสตัลประดับไม่ใช่เพชรจริงนะ เป็นเป็นทำเลียนแบบ นะ ก็คือเขาเอาคริสตัลมาประดับนะทุกคน แล้วก็คือ มันก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะ แบบนี้เลยสวยงามมากๆ แล้วก็ฝาปิด หน้าตาแบบนี้ แต่ว่าถ้าถ้าคุณซื้อ เอ่อที่เขาแบบมีซีลนะอันนี้เราไม่ได้ซื้อแบบมีซีล เราซื้อ no unbox มานะ no box มา ก็เลยแบบสภาพก็ตามราคามัน ห้าร้อย บาทเองขวดนี้แต่แบบใช้ได้นานมากๆนะคะ คือใช้มาเกือบปีแล้วเนี่ยหมดเกลี้ยงนะคะ แล้วคือใช้คุ้มมากๆคือ ดีมากนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกลิ่นโน้ตของเขาก่อนว่าเขาเปรยอะไรบ้างนะคะ top note เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ดูทุกคนดูเนาะจะมี อัลดีไฮด์นะ สายลมแสงแดด ฟ้าฝน ลมแดดนะคะ ลิลลี่ ดอกลิลลี่ ดอกเนโรลี่ orange เบอร์กามอตนะ มีมะกรูด ฝรั่งนะคะแล้วก็มีส้ม มีส้มเนโรลี่ ต่อไปจะเป็น E middle note ก็คือถัดกลิ่นกลางนะคะ ก็คือ Egyptian Tuberose นะคะมีมี tuberose ซ่อนกลิ่นนะคะ แล้วก็มี jasmine มีมะลิ มีอีลังอีลังนะคะ เป็นดอกกระดังงา ดอกมะลิ นาซิซัส ดอกนาซิซัสนะคะ ดอกคาร์เนชั่น Italian orris root นะคะ Italian orris root แล้วก็มีกุหลาบตุรกี มี cinnamon นะคะ อบเชย แล้วก็ base note เนี่ยเขาก็จะตบท้ายกลิ่นของของของไอ้น้ำหอมกลิ่นเนี้ยก็คือ amber นะคะ ก็คืออัมพัน musk musk ก็คือกลิ่นตรงๆ musk เลย sandalwood ไม้จันหอมนะคะ แล้วก็ oakmoss แล้วพืชพืชพืชตระกูลเขียวนะคะ แล้วก็เป็น patchouli ตัวสุดท้าย สิ่งที่เราได้กลิ่นจากการดมของเรานะของของที่เราใช้เองอะ่ะ ก็พบว่าเออ มันก็มีกลิ่นออก ดอกออกส้มออกออกลิลลี่ด้วยอ่ะมันมันจะเป็นกลิ่นฐานกลิ่นแรกคือกลิ่นนำคือลิลลี่แต่ว่า middle นะพอผ่านไปสักพักมันจะเริ่มมีความแบบ มีความแบบทึบๆอะกลิ่นมันจะตึบๆอะทุกคนมันจะอวนๆน่ะฉีดแรกๆเนี่ยอย่างเดี๋ยวจะทดสอบหัวสเปรย์ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ ค่อนข้างฟุ้งกระจายได้ดีนะคะแล้วก็กลิ่นเนี่ย ระดับระดับหนึ่งช่วงแขนนะทุกคนระดับเนี้ยหนึ่งช่วงแขนนะคะเป็นกลิ่นที่แบบ พุ่งกระจายได้ค่อนข้างโอเคมากๆเลยแล้วเราคิดว่า คนไม่น่าจะชอบง่ายๆกลิ่นนี้มันค่อนข้างฉุน ค่อนข้างฉุนแล้วเขาบอกว่าเป็นกลิ่นสำหรับฤดูหนาวด้วยนะคะโดยประวัติของเขาเนี่ยเขาบอกว่ากลิ่นนี้นะคะคือกลิ่นที่ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะพคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วก็ คนที่ทำน้ำหอมก็คือคุณคาร์ลอสเบเนียมนะคะเบเนียมถ้าอ่านผิดขออภัยนะแบบภาษาอังกฤษกากมาก นะแบบไม่ได้เก่งเลยนะแล้วก็ top note ก็อย่างที่บอกไปนะคะแล้วก็ ประวัติของน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยก็คือเป็นความสำเร็จของ Elizabeth Taylor ที่ มีการ motivated many other celebrities to launch their own perfumes นะคะแล้วก็เป็นคือมีความสำเร็จในการ launch ไอตัวน้ำหอมกลิ่นนี้ออกมาเนาะ นะคะ White Diamonds is a sheer floral fragrance an example of top classics นะอันนี้อ่านจากเว็บของ Fragrantica เลยนะฐานข้อมูลเขามาจากทางนี้เนาะขี้เกียจไปหาไกลหาแถวนี้แหละก็ ก็คือน้ำหอมสำหรับกลิ่นนี้นะจะเป็นน้ำหอมที่ออก sheer ออกแบบ ระเรื่อระเรื่อคำว่า sheer ก็คือความระเรื่อความเปล่งประกายความสว่างไสวเนาะนะภาพถ้าเป็นเป็นคำคำคำขยายมาขยายคำว่า floral ก็คือการเปล่งประกายสว่างไสวนะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของน้ำหอมคลาสสิก เออเพราะว่าน้ำหอมยุคคลาสสิกยุค แปดสิบ เก้าสิบ มันก็จะไม่ค่อยต่างกันมันจะเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้เหมือนกันคล้ายๆ Chanel ถ้าท่านนึกไม่ออกก็ให้นึกถึง Chanel Number ไฟว์เนี่ยคือน้ำหอมในยุคนั้นก็จะแนวแนวนี้หมดแล้วเป็นยุคแม่ยุคที่แบบคุณแม่ใช้อะไรอย่างนี้ใช้กันนะฮะคุณคุณคุณผู้หญิงอะไรเงี้ยใช้กันแบบสุภาพสตรีแบบ อ่า baby boom X Gen X อย่างแม่ดิฉันก็ Gen X ใช่ไหมเกือบเกือบไปทางค่อนข้างค่อนไปทาง baby boom ด้วยเอ้ยไม่ใช่ค่อนไปทาง Gen X อะไรถูกแหละ นะคะแล้วก็ The harmony of flowers and aldehydes in the top notes นะ together sharp base give it this fragrance and elegant vintage nuance เออก็ให้อารมณ์ vintage vintage เนอะแล้วก็ top note อันนี้พูดไปแล้วโอเค นะคะ อ่านี่แหละนะคะก็เป็นน้ำหอมดาราเนอะเป็นน้ำหอมเซเลบนะของคุณ Elizabeth Taylor นะเป็นนักแสดงเรื่อง ละครเอ่อ อะไรนะคลีโอพัตราเนอะเป็นนักแสดงนำนะคะก็เป็นกลิ่น ภาพแขนของเธอที่ ฝีมือการแสดงจัดจ้าน ฝีมือการแสดงแบบชั้นหนึ่งเบอร์หนึ่งเลยนะคะในยุคนั้นเนอะนะคะ เมื่อหลายหลายปีที่แล้วนะคะ หลายสิบปียี่สิบปีที่แล้วนะคะ มีความแบบโบราณโบราณกลิ่นแบบ คุณสมัยก่อนเลยอะนึกถึงนึกถึงน้ำหอมสมัยก่อน น้ำอบก็ได้เออ feel เหมือนน้ำอบอะน้ำอบไทย แต่ไม่ใช่น้ำอบไทยขนาดนั้น มันจะมีความร่วมสมัยด้วย มันจะมีกุหลาบมีกลิ่นอ่าลิลลี่อเมซอนลิลลี่นะที่เรารู้สึกก็คือมีกลิ่นแบบลิลลี่ แต่ไม่เคยไปอเมซอนไม่เคยไปแอฟริกา อเมริกาใต้เนอะก็เลยไม่รู้ว่าอเมซอนลิลลี่เป็นยังไงนะดอกดอกดอกลิลลี่ที่อเมซอนเป็นยังไง ไม่เคยไม่เคยเจอเนาะ นะคะ แต่ว่าเดาได้เลยว่าเป็นกลิ่นออก ไปทางลิลลี่ออกไปทางดอกไม้ซะเยอะ แล้วก็มีความแบบ แบบแบบสว่างสว่างเป็นกลิ่นสำหรับกลางวันเนาะทุกคนแล้วเป็นกลิ่นที่คิดว่า เด็กไม่น่าจะชอบกลิ่นนี้ เด็กน่าจะชอบกลิ่นที่มันใสกว่านี้ อันนี้มันค่อนข้างกังวาน แล้วก็มีความแน่นตึบ ตึกของไอ้ tuberose อย่างที่บอกตอนตอนตอนต้นรายการเนาะมันจะเป็นมีความแน่นมีความแบบ ตึบทึบทึบอะคล้ายๆกับตัวนี้ตัว Parfum แต่ว่า Parfum มันจะเข้มข้นกว่า Parfum มันจะเข้มข้นกว่าค่ะ นะ ไอตัว White Diamonds ตัวเนี้ยเนี่ย ถามว่า ซื้อมาแล้วจะคุ้มไหมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอน เพราะว่าส่วนตัวใช้จนหมดเกลี้ยงขวดเกือบจะเกลี้ยงขวดแล้วเนี่ยนะคะแบบ เป็นน้ำหอมประจำตัวแล้วราคามันไม่แพงแล้ว คือคืออารมณ์อะประมาณเหมือน Chanel ทุกคนเหมือน Chanel Number five แต่เป็นในเวอร์ชั่นที่คุณ คุณจ่ายราคาถูกกว่า แต่แต่ความแต่ Chanel เราก็มีนะ Number five เรามีนะ แต่ว่าเราคิดว่า Chanel บางทีมันก็แพงไป บางทีมันก็เวอร์เกินราคา มันก็แบบ เอ่อ ไม่ควรที่จะจ่ายราคานี้ แต่ว่าได้เกรด น้ำหอมมันมันมันเหมือนมันมันไม่ค่อยทนเราว่าแบบอันนี้ยังทนสักกว่าแต่คุณจ่ายไม่แพงอะเพราะว่าเราคือคือคือปริ้นชอบน้ำหอมที่ติดทนมาก แล้วก็ชอบน้ำหอมที่แบบไม่ต้องเติมแล้วอะรอบเดียวจบ รอบเดียวปัง รอบเดียวเลิศ เนี่ยคืออันนี้อันนี้ทำได้แต่ว่า Chanel เหมือนกับ เหมือนกับต้องขยับไปใช้ อี ดี พี อะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยทนนะโดยเฉพาะ อี ดี ที ที่เราซื้อมา Eau de Toilette อะถ้าเปรียบเทียบกันอะเราว่าอันนี้ทนกว่าเยอะเลย แล้วแบบมีความแน่นมีความแบบ unique มากๆนะคะ ไม่ค่อยมีคนใช้ ถึงมีก็นะสามารถจะอาจจะอาจจะนับหัวได้เลยว่า มีคนรู้จักไม่ค่อยเยอะอะนะคะแบบไม่ได้ mass ขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้หาใน Eve and Boy เจอ หรือไม่ได้หาในพวก drug store หรืออะไรร้านร้านแบบ counter brand เจอง่ายๆนะคะ หรือ Sephora ก็ไม่มีนะกลิ่นนี้เอาพูดเลย Sephora ก็ไม่มีทำไม่ได้นะคะ จะต้องเจอต่างประเทศเท่านั้นหรือ King Power เพราะมันน้ำหอมมันเก่าแล้วทุกคนมันไม่ได้ใหม่เลยน้ำหอมเก่าแล้วนะคะแบบ old tradition แล้วก็ไม่ได้กลิ่นก็ไม่ได้ทันสมัยขนาดนั้น มันเป็นกลิ่นยุคเก่ายุค เอ่อวินเทจยุคโบราณโบราณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เออถ้าใครชอบ feel แบบติดทนแล้วก็กลิ่นแบบสะอาดด้วยแล้วก็มีความ unique อย่างเงี้ย เราว่าตัวนี้เป็นอะไรที่ recommend แล้วก็คิดว่า เออคนที่กำลังมองหาน้ำหอมแบบนี้อยู่ที่แบบไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่ซ้ำใครอะนะคะนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คุณจ่ายในราคาที่ถูกกว่า Chanel นะคะนี่เราก็เอามาเสนอแล้วก็ตัวนี้จริงๆ ไม่ได้เสนอเพราะว่ามันมันหายากไงทุกคนแต่ว่า packaging สวยนะดูเนี่ยเขาจะเป็นโบแบบอุ้ย so cute ว่าน่ารักมากเลยอะทุกคนดู เนี่ยเห็นปะเนี่ยมันจะเป็นมีเพชรติ๊กนึงนะคะแล้วก็แบบเนี่ยตูดเขาอย่างนี้นะคะแล้วก็ตัวโบเขาขวดเขาอะไรอย่างเงี้ยดูลายน่ารักเชียน่ารักน่าสะสมมากเลยนะคะแต่ก็ มันจะไม่มีขายแล้วทุกคนเสียดายมากเลยนะคะน่ารักเชียแล้วมาอยู่คู่กันนี่คือแบบโอ้ยเป็นพี่น้องกันเนาะเอามาเอาเอาน้องเอาน้องเอาพี่มาอยู่ด้วยกันเนาะน่ารักเชียนะคะเป็นครอบครัวสุขสันต์ <laughs> แต่ไม่สุขสันต์กับกระเป๋าเงินกูเลย นะก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวจะจบรีวิวแล้วนะคะนี่ลองทดสอบ ใช้แล้วหลายครั้งแล้วแล้วจนหมดเลยจนจนกลายเป็นหลงรักเลยนะคะแล้วเชื่อว่าเพื่อนๆที่ชอบน้ำหอมวินเทจเหมือนกันเนี่ยน่าจะตกหลุมรักตัวนี้ได้ไม่ยากเพราะราคาเข้าถึงง่ายง่ายแล้วก็หาซื้อง่ายง่ายบอกแหล่งซื้อไปแล้วราคาวันนี้ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามรายการนะคะวันนี้ไปแล้ว ปิ๊งไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเออถ้าถ้ามีผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะคะแบบอาจจะพูดบ้งอาจจะพูดแบบ รีบพูดหรือพูดพลาดจุดไหน คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะจะได้ปรับปรุงจะได้แบบพัฒนาคลิปให้มันดียิ่งขึ้นต่อไปวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ